ดีครับชาวโซเชียลชาวมินผมมาจโอโตโจคณนะขนมปุกสิบปากเหนือวัดเหลี่ยมด้วยนะถ้าจะมีอะไรจะารายกันผมจะกลุ่มได้ที่หมู่เกาะตุรกีประเทศตุรกีติดกันที่แยกหมอมีเลี้ยวไปที่บ้านจะดีเลี้ยวซ้ายไปบริเวณที่ของเสร็จนะที่จะมาคนรอบยิงมาฆ่าผมหรือจะทำอะไรผมเนี่ยขอบอกไปเลยนะอย่ามาเลย ดีลูกน้องผมไว้พูดอะไรไว้ไปทำอะไรไว้นะขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะขอโทษผมอ่ะไอซี่ฝั่งจนถ้าจะมีอะไรฟ์ผมไปไหนก็โทรบอกผมได้อยาจะให้เบอร์ไว้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามโทรถามบักเอาจะดูกระโปงกะ่โมกกระดออะไรก็มาเถอะผมมาโม้ก็จะบอกไง่ห้ เข้าใจอ่ะเข้าใจอ่ะมีคำถามไม่ได้ถามไหมไม่มีไป